กินข้าวเหรอเมื่อวานแม่ไม่มา ไม่ได้นะ ต้องกินข้าวนะลูกอ่ะกินน้ำแข็งก่อนแม่แดง โอ้ยชื่นใจไปกินน้ำแข็งที่ปากเย็นแล้วเราเนี่ยฮะโอ้ยกระโดดใส่แม่ดูสิดูสิสามสีคิดถึงแม่ดูสิ กินน้ำแข็งกินน้ำแข็งลูกมานี่กินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งลูก โจโจ้ มากินน้ำแข็งมาเอ้ยดีใจเจอแม่ลูกหมาดูหูสิดูหูสิอ่ะนะกินข้าวกินข้าวกินเลยลูกแม่แดงกินเลยลูกเออเออกินข้าวเดี๋ยวแม่เติมให้อีกโจโจ้กินลูก กินซะน้ำตาลกินเยอะๆลูก ตาลกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก น้ำตาลเนี่ยแม่มีไข่ต้มมีไก่ให้ด้วยอ่ะกินซะ กินซะ กินซะลูกกินซะเออตาลกินซะลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้ตัวน้อยก่อนนะกินซะลูกแม่แดงกินซะ แดงโดนฟันหลังมาดูสิแผลยังเวอะอยู่เลยลูก น้อยกินข้าวลูกอ่ะ ให้น้องกินให้น้องกิน สามสีป่ะให้น้องกินลูกเห็นไหมคะโอ้กินหมดเกลี้ยงเลยมีพวกช่วยกินใช่ไหม ใช่ไหมคะ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยลูกหมา <laughs> กินลูกตานอนกินเลยลูกกินซะลูกโจโจ้อิ่มแล้วเหรอ กินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็ง อ่ะน้ำตาลครับกินน้ำแข็งลูกอ่ะ กินน้ำแข็งอ่ะ กินน้ำแข็งเลยลูก กินน้ำแข็งลูกอ่ะกินน้ำแข็ง กินนี่มา สามสีกินเลยลูกสามสีกินเลยลูก สามสีแม่ให้ ดาวแม่ให้ พี่บัวไหมคะ พี่บัวป่ะอ่ะโจโจ้อ่ะ โจโจ้แม่ให้โจโจ้แม่ให้อ่ะโอ้ยโย <laughs> แม่ให้เอาไปฝากตัวน้อยป่ะ ไม่ไปแย่งเขาสิคะไม่ไปแย่งพี่วัวสิคะ อ่ะแม่ให้แม่ให้ เอาป่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ เออ แม่เอาขนมให้ตัวน้อย อ่ะ แม่ยวนนะคะเอาเลยลูกเอาเลยอิ่มแล้วใช่ไหมแม่เก็บแล้วนะตัวน้อยอิ่มแล้วนะเออไป อ่ะตานะแม่ให้ พี่วัวป่ะคะ พี่วัวแม่ให้อ่ะ อ่ะเอาไปมีใครเอาอีก ใครเอาขนมอีกอ่ะน้ำตาลครับ แม่ให้น้ำตาลครับขนมครับเออลูกหมา โจโจ้อีกป่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ให้โจโจ้ ดาวอีกป่ะอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่วัวกินเลยลูกแท่งแล้วนะเราอ่ะ เดี๋ยวมาให้น้ำตาลอีกแท่งหนึ่ง <laughs> สีอ่ะกินเลยลูกเออเก่งมาก หมดลูกกินให้หมดแม่รอแม่รออ่ะกินให้หมดเลยลูก ลูกหมาคิดถึงดำจังเลยลูกเอ้ย <laughs> อ่ะกินเร็วๆกินเร็วๆแม่เก็บแล้วเร็วๆอิ่มยัง อิ่มยังคะเร็วๆเร็วๆแม่รอเพราะน้ำตาลกินเลยค่ะ กินเลยเนี่ยแม่ตักให้เยอะเลยเนี่ยเอาพลาสติกรองอ่ะตาลกินเลยนะแม่ไปแล้วนะไปแล้วนะลูกเออกินซะลูกกินซะ